โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม VORAVi นะครับ ก็มานะครับ ลงวอให้ดูนะครับว่าลงวอยังไงนะครับ ลงวอแปด แปดตัวละครนะครับ ก็ของผมก็จะเป็นตี้ทั้งตี้เลยนะครับ ก็จะเป็นทวนสี่ตัว พินสองตัว แล้วก็หมอสองตัว แต่จริงๆเนี่ยเราจะบังคับแค่หกตัวเองนะครับ ส่วนหมอเนี่ยก็ปล่อยฮิลในวอได้เลยนะครับ อ่ะก็วิธีลงวอนะครับ ลงไม่ยากนะครับ แต่ต้อง ขยัน อ่าคุมจอ นะครับ ขยันคุมจอ ขยันอ่าวิ่งตีนู่นตีนี่หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ยืนเฉยๆเนี่ย มันจะมีโอกาสหลุดจากวอได้ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามารอ อ่าตอนสามทุ่มได้เลยนะครับ วอที่ผมจะลงนะครับ จะเป็นวอส่วนใหญ่จะเป็นวอสามทุ่มนะครับ เพราะว่าวอสองทุ่มกับเที่ยงคืนเนี่ย มันเป็นวอคาร์ดนะครับ ซึ่งวอคาร์ดเนี่ยมันจะจบยากกว่าวอรวมนะครับ เพราะว่าวอคาร์ดเนี่ย อ่าเขาจะไม่ยอมจบปั้นกันง่ายๆนะครับเขาจะเล่นจนหมดหมดเวลาเลยนะครับ ส่วนวออ่าสามทุ่มเนี่ยอ่าส่วนใหญ่นะครับจะตีปั้นกันนะครับ ตีปั้นกันแล้วก็จบปั้นนะครับ จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าส่วนวอเที่ยงคืนก็จะเป็นวอคาร์ดปกติเหมือนกันนะครับ ก็จะจบยากนิดนึงนะครับ ถ้าคาร์ด อ่าไหนชนะชัวร์เนี่ยก็ลงสามารถลงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคาร์ดไหนแพ้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาลงนะครับ เพราะว่ามัน ใช้เวลานานนะครับ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเกิดเราคุมตัว อ่า อ่าเดิน อ่าน้อยกว่า สิบห้า นาทีนะครับ จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยหลุดออกจากวอได้นะครับ ก็แนะนำว่าพยายามนะครับคุมทุกๆตัวนะครับคุมคุมอ่า ในที่นี้ก็คือคุมทุกๆตัวแบบว่าเดินบ้างตีบ้างนะครับ ขยับให้ทุกตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมกันในวอนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอสมัครวออยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีประกาศขึ้นตอนสามทุ่มนะครับ ประกาศขึ้นกลางจอนะครับ ให้เรากดสมัคร อ่าลงทะเบียนวอได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นสามทุ่มแล้วนะครับ ก็จะมีประกาศขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดสมัครได้เลยนะครับ ก็จะมีขึ้นอยู่นะว่าสมัครกี่คนนะครับธรรมะกี่คนอาธรรมกี่คนนะครับ ก็กดสมัครให้ครบทุกจอเลยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วเราก็รออีกห้านาทีนะครับ สมัครตอนอ่าสามทุ่มหนึ่งนาที นะครับ ก็รอให้ถึงสามทุ่มห้านาทีนะครับ เขาจะให้เรากดเข้าไปอีกหนึ่งรอบ นะครับ อ่ากดเข้าอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็รอเลยนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ามีเวลาก็รอไปนะครับ อ่า ไม่ยากใช่ไหมไม่ยากนะครับ อ๋อจัด skill อะไรให้เรียบร้อยนะครับ จัด skill จัด นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อย ก็วอสามทุ่มนะครับ จะมีสองแบบนะครับ ก็คือจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นะครับ จะเป็นวอ season นะครับ ก็คือวอตีบอลนะครับ ให้เราไปตีบอลแดงหรือไปตีคนตีลูกปั้นได้หมดเลยนะครับ ส่วนวอวันอังคารนะครับ วันอังคารวันพฤหัสนะครับ วันเสาร์นะครับ จะเป็นวอปกตินะครับ ก็คือวอตีปั้นนั่นเองนะครับ อ่า จะไม่มีบอลแดงนะครับ วอธรรมดาเนี่ยจะเป็นอ่าได้เหรียญน้อยหน่อยกว่าวอ season นะครับ วอ season เนี่ยจะได้รอบละสิบห้าเหรียญขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำคือสิบห้าเหรียญนะครับ อ่า ก็สำหรับใครที่อ่าลงได้ทุกวอเนี่ยก็จะดีมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายฟาร์มนะครับ ผมแนะนำเป็นสามทุ่มก็พอนะครับ เพราะว่าวออื่นเนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราของเนี่ยเป็นของฟาร์มนะครับ เป็นของฟาร์มแล้วก็อ่าไม่ได้กดยาสู้เขานะครับ อ่าอาจจะอาจจะอาจจะไปลงแบบวอธรรมดาเนี่ยยากหน่อยนะครับ ก็แนะนำเป็นวอสามทุ่มนี่แหละนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับสายฟาร์มแล้วกันนะครับ ก็รอเวลาไปครับ เดี๋ยวก็จะได้ลงแล้วนะอ่ะตอนนี้วอก็ให้เรากดเข้าไปที่สงครามได้แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับเราก็กดเข้าให้ครบทุกตัวเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อาจจะนวงๆแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคนเยอะนะครับ คนเนี่ยเกือบเกือบสามร้อยคนเลยนะครับ ฝั่งธรรมะนะ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาให้หมดเลยนะครับ ทุกตัวละครนะครับ อ่า แล้วก็หมอเนี่ยเราสามารถไปแอบได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องมายืนออกับเพื่อนได้นะครับ ไปสามารถไปแอบแล้วก็กดอ่ากองบอทฮิลได้เลยนะครับ เพราะว่าหมอเนี่ยจะเป็นอาชีพเดียวนะครับ ที่อ่าสามารถฮิลในวอลได้นะครับ ใช้ skill ในวอลได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไปแอบได้เลยนะอ่าเลือกไปแอบได้เลยนะครับ ก็จะมีเวลาให้เราเตรียมตัวนะครับ ห้านาทีนะครับอ่าอ่าก่อนที่ประตูจะเปิดนะครับ ก่อนที่ประตูจะเปิดนะอ่าเราก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ ก็อ่ายืนต่อแถวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะไปลงวอนะครับ ก็ประชากรเนี่ยเยอะนิดหน่อยนะทุกคน <laughs> ก็อาจจะหน่วงๆแหลกๆหน่อยนะอ่าแต่ผมเนี่ยเล่นได้นะครับ ผมเล่นได้คือมันไม่ได้หน่วงที่ผมนะครับ มันหน่วงที่โปรแกรมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอ่าหน่วงๆในคอมเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับ พอเล่นได้นะครับอ่าแต่เวลาอัดเนี่ยมันอาจจะดึง frame rate นิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะทำให้อ่าดูแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบกระตุกกระตุกนะครับ เออนะเดี๋ยวรออัพคอมก่อนนะทุกคนนะครับ รออัพคอมก่อนนะครับ ถ้าใครคอมแรงๆเนี่ยก็สามารถอ่ามาลงวอได้นะครับ ของผมก็คอมไม่ได้แรงมากนะ คอมพอ อ่าพอเขาเรียกอะไรพอเล่นได้ดีกว่านะครับ อ่าพอเล่นได้นะครับ ก็ อ่า ตั้งแถวนะครับ พร้อมที่จะไปอ่าตีรูปปั้นนะครับ ก็ เซตแถวเลยนะครับ เซตแถวเลยนะครับ ส่วนหมอส่วนหมอเราเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะ หมอเราก็ปล่อยฮิวไว้ได้เลย นะครับนี่ปล่อยฮิวไว้นะสองตัวนะครับ อ่าของเราก็ตั้งแถวนะ ตั้งแถวตอนเรียงหนึ่งเลยนะครับ ก็ รอ อ่า ยังไงอะรอประตูเปิดนะครับ แล้วก็ไปตีปั้นนะครับ ก็อีกสองนาทีนะครับ ให้เวลาเตรียมตัวนะครับอ่ากดยงกดยาอะไรให้เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ อ่า เป็นสายกดยานะครับ ลงวอนะส่วนผมไม่ได้ลงวอมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ตี้ฟาร์มนะครับ ที่เอามาลง <laughs> วอที่ที่เคยเล่นวอสมัยก่อนเนี่ยคือไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ก็ขายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาทำเกี่ยวกับตี้ฟาร์มโดยตรงนะครับอ่าก็มาลงให้ดูนะว่าแปดจอเนี่ยลงยังไงนะครับ ก็ อ่า รับชมได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากไม่ยากนะครับ ไม่ยาก แต่อาจจะมึนหัวนิดหน่อยนะสำหรับ อ่า คนที่มาลงนะครับ อาจจะมึนหัวนิดๆนะเออเพราะว่า มันมันไม่มีอะไรยากครับ เพราะว่าเราสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราเป็นตัวฟาร์มนะครับ ท่องไว้เลยนะครับ เราเป็นตัวฟาร์ม เราเก่งกับบอลนะครับ เก่งกับปั้นนะครับ มีแค่นี้ นะครับ ไม่มีทางที่จะไปตีใครตายนะครับ เพราะว่า วอสามทุ่มเนี่ยจะเป็นวอที่รวมทุกคลาสเลยนะครับ ตั้งแต่คลาสสามถึงเซียนหกเลยนะครับ ก็จะมีทุกระดับคลาสนะครับ ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่าก็ลงมาก็เพื่อเก็บ เหรียญความดีนะครับอ่าแล้วช่วงนี้มีกิจกรรมเหรียญวอคูณสองด้วยนะครับ ก็ อ่า ใครที่จะดันดีเนี่ยก็แนะนำมาลงนะครับอ่ะหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ ก็มาพร้อมนะครับ ตั้งแถวตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้มี น่าจะเป็นคุณอาร์มป่ะคุณอาร์มน่าจะมาบัฟให้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณด้วยนะครับ คุณอาร์มนะเออ นะครับ ก็พร้อมนะ ประตูก็จะเปิดแล้วนะครับ อีกสามสิบเก้าวินะครับ อ่า ก็แป๊บเดียวนะวอนี้แป๊บเดียวนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมเราก็กดบัฟวิ่งออกจากอ่าออกจากประตูได้เลยนะครับ ก็วิ่งมุ่งหน้าไปตีปั้นได้เลยนะเออ นะครับ ตายไม่เป็นไรนะครับ ตายไม่ได้เสียเปอร์นะครับ ปล่อยตายได้เลยนะครับ จะตายกี่ตัวก็ช่างนะครับ เราแค่ขอแค่ อ่าเราไม่หลุดจากวอก็พอนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้เหรียญนะครับ ถ้าวอจบ นะครับ แนะนำว่า อ่า ตายปล่อยตายไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับไปวิ่งนะครับ อ่ะเจอปั้นนะครับ เราก็ตีปั้นได้เลยนะครับ นี่ รูปปั้นนี่นะอ่าเราก็ตีได้เลยอ้าวตายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตายก็ไม่เป็นไร นะครับ ตายแล้วก็ขยับอีกตัวนึงนะครับ วิ่งไปเหมือนเดิมนะครับ วิ่งไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ตีปั้นนะครับ ตีสักตัวอ่าตัวละทีก็พอครับไม่ต้องซีเรียสนะครับตัวละทีก็พอนะครับเนี่ยตึบนะผมตีแล้วหนึ่งทีผมพอเลย นะครับแล้วก็เอาอีกตัวอื่นเนี่ยไปตีปั้นต่อนะครับ อ่ะ นี่นี่นะครับนี่ นะครับวิ่งไปตีเลยนะครับจะปั้นเล็กหรือปั้นใหญ่ก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่าวิ่งไปเลยนะ <coughs> ตายเราก็อันนี้ครับตายเราก็อ่าวิ่งใหม่นะครับ ตีให้ได้อย่างน้อยหนึ่งทีนะครับแนะนำว่าหนึ่งที อ่าจะปั้นเล็กปั้นใหญ่ได้หมดเลยนะครับหรือจะเป็นคนก็ได้นะแนะนำให้ใช้ skill ให้ได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่าตายปล่อย นะตายปล่อยไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ ถ้าตายเนี่ยเราปล่อยเลย นะครับแล้วก็ตีปั้นไป เอือกตายนะครับส่วนหมอเนี่ยเรากดเกิดบ้านนะครับแล้วก็กดฮิลกดกล่องได้เลยนะครับให้มันฮิลนะ อ่าแบบนี้นะครับอ่ะ นี่นะครับเจอปั้นเราก็ตีปั้นนะครับ ปึ๊บหนึ่งทีนะครับนี่แบบนี้เลย นะครับเนี่ยตีปั้นนะครับ นี่ตีแค่ปั้นพอเราอะนะครับเราสู้คนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราเป็นตัวฟาร์มเนาะ ก็ตีไปนะครับตีหนึ่งทีแล้วก็สลับจอได้เลย นะครับ แบบนี้นะครับจะไม่หลุดนะอ่าแบบนี้จะไม่หลุดนะครับ ตีไปเลยนะครับพยายามดูมานาด้วยนะดูมานาดูอะไรด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ตีไป นี่เห็นไหม นะครับหมอเราตายนะครับหมอเราไม่จำเป็นต้องรีบเกิดนะ อ่านานๆกดเกิดก็ได้นะครับ ก็กดเกิดไปเลยนะครับหมอเนี่ยยืนอยู่บ้านอยู่แล้วนะ อ่า ไม่ต้องวิ่งไปตีนะครับกดเกิดปุ๊บเกิดกดกล่องได้เลยนะครับ อ่ะก็ตีไปนะครับ ถ้าปั้นเล็กไม่มีนะครับแนะนำว่าตีปั้นใหญ่ต่อตีปั้นใหญ่ได้เลยนะครับตีปั้นใหญ่ได้เลยนะ อ่าเราก็ตีไปนะครับ ปั้นเล็กเกิดแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องตีปั้นใหญ่นะเราก็ตีปั้นเล็กไป อ่า ตัวละทีสองทีนะครับไม่ต้องซีเรียส อ่าตีไปนะครับหมอเราก็กดเกิดบ้านนะครับกดเกิดบ้านเหมือนเดิมเลยนะครับหรือจะวิ่งไปแอบสักหน่อยก็ได้นะเออจะได้ไม่แบบตายบ่อยๆจบแล้วนะครับก็ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ทุกตัวนะครับจบ ได้เหรียญหมดเลยนะครับทุกตัวเลยนี่เห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวอเขาเรียกอะไรวอสามทุ่มนะครับวอสามทุ่มไม่ยากใช่ไหมนะครับ พยายามคุมจอนะครับ คุมจอทุกๆตัวนะครับ ตีให้ออก damage ทุกๆตัวนะครับ จะออกมากออกน้อย แต่ขอให้ออก damage นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะอ่าจะทำให้เราหลุดออกจากวอนะครับ ถ้าไม่ตีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปลงวอแปดตัวนะครับ จะเอาทั้งตี้มาลงวอเนี่ยจะเอายังไงนะครับ แต่ผมจะอ่าลงเฉพาะคูณสองนะครับ เหรียญวอคูณสองเนี่ยผมจะเอามาลงนะครับ ถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นเหรียญวอไม่คูณสองนะครับ ผมจะไม่ค่อยเอามาลง เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ตี้ฟาร์มของเราเนี่ยหาที่ฟาร์มยากนะครับอ่าตี้ฟาร์มของเราหาที่ฟาร์มยาก ก็จะแนะนำเป็นอ่าลงเฉพาะเหรียญวอคูณสองจะดีกว่านะครับ ก็อ่าหลังจากที่เราลงเหรียญวอคูณสองหมดเสร็จปุ๊บอาทิตย์ต่อไปเนี่ยเราสามารถไปฟาร์มได้ยาวๆได้เลยนะครับ เราไม่ต้องมาลงวอแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลงวอนะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการลงวอนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ